ค่ะ ก็สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกับพวกเราช่องแสนคูณคำคูณ Family นะคะ
เอายังอ่ะ
เรามาดู
เอาที่ยังอ่ะ
ควานอุ้ยไม่รู้ตื่นเช้ามาจักทำอะไรนะคะมามีเวียกมีงานนะครับ
หิวข้าวครับมันขึ้นเลยกินข้าว
โอ้โห กินข้าวกับอะไรอ่ะ
อืม ข้าวจี่ กินข้าวจี่กับปลาร้าบอง
บอส
ไปมากมากพี่น้องเลย กินทุกมือ
หนูมาดูนะตื่นเช้ามา
อืม
เขาบอกว่าดับวันที่หก
อ่ะ
หกถึงแปดหรือถึงเก้า ดูนะกับข้าวของเขาวันนี้ โอ้ย ปัดเมงวันเนี่ยเถอะ
เฮ้ยออก
เอาข้าวจีเขามากินแหม
อันโต แต่จีว่าจะบ่าย
กระปุกละสิบบาท
อุ้ย มันเป็นออกแนวปลาร้าผัด
ใช่เขาบอกว่าเป็นปลาร้าผัด
เหรอ
อืม
ว่าอร่อยมากเลย
ข้าวจีเขาแหม
กินกับข้าวจี่
อ๋อ เออสมาไปเฮ็ดเวียกครับ กินแต่ข้าวแล้วก็นอนเว้นครับ
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
อ๋อแต่เช้าโพดเจ้าก็ดี
คอยบ่กินมันเขาสิไปได้บ่เนาะ อือ เสียบเสีย
สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีพี่ซีที่เข้ามารับชม ควานอุ้ย
อันนี้จะบาทนี่
ทำอะไรก็ไม่รู้อันนี้ก็ก้อนละสิบบาท
จักบาทนี่ สิบบาท
มาเห็นแล้วก็เลยซื้อมาว่าจะให้ข้าวหอมกินนะ
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบบาทวันนี้กินไปแล้วสามสิบบาท แล้วสายมาอีก
ไปแสดงไหมแสนคูณวันนี้ไม่แน่ใจนะคะ
ไม่รู้ว่าบอก
ว่าจะมีนักท่องเที่ยวมา หรือเปล่าอู้เจ้ากินแต่ผู้เดียวเนาะ
กินน้ำบ่
โอ้ยมอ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 
ไหม
กินเองเลยกินเองเลย อันนี้ก็เป็นเสียงสัญญาณเรียก ชาวช้างแล้วนะคะ เจ้าคือกินแซ่บกินนัวแท้เฒ่า
ของมันเสียบมันนวลเนาะ
บอก
ข้าวจี่บ้าน
หนูปานคู่คนบ่เคยได้กินข้าวจั่งซี้นะ เบิ่งกิน
เออบักพริกไหม
ตอนแรก
ดูบักพริกนะ
เขาบอกว่าเผ็ด
นะ
เขาจะบอกว่าเผ็ดอยู่ มีรสชาติเผ็ดนิดนึง
อืม
อ๋อค่ะ
อะไรลูก
อุ้ยทำไม
เอ้าอึ้งอึ้งอะไร เห็น เอาหอมอึ้งอะไร
อะไรคะ
ฮะไม่ดูหน้าตาเลย
ฮะ
เอาหอมอึ้งอะไร
หอม
หอม
ข้าวหอม
อึ้งอะไร
หอมแน่แน่ข้าวหอมแน่ สวัสดีค่ะก่อน อ๋อทำไมเขาต้องขึ้นไปข้างบน โอ้เห็นคุณ
เอาจิ้มบอกมานั่งมานั่งนี่มานั่งนี่ มานั่งนี่เร็ว มานั่งนี่เลย
นั่งกับพ่อ เออ
ปวดเหลือเกินพ่อกำลังแซ่บอันนี้ของหนู นี่ของหนู กินเป็นไหม
เย่งแม่กินหมดแล้วเบิ่งกระดาษเก็บไว้แน่
เราซื้อมาตลาดไหนนี่
เบิดแล้วแหละ
มาเร็ว
เขาไม่ได้กินจ้อย
นั่น ยังไงบ้าง เจ็บบ่
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะ
<laughs>
ชื่ออะไรคะ ฮะ
พี่ชื่อข้าวหอม
พี่หอม
อ่ะ หอม อะไรอีก อะไรอีก
โอ้ย เอาออกเอาออก
พี่ก็พี่จอยออกก่อนอืม
เอาออกก่อน
อันนั้นเลขให้พี่ เอฟ ซี ฟังหน่อยเร็วๆ เก่งไหม อ่ะหนึ่ง โอ้โหเก่งมาก
โอ้ย นับตะเลิด
สิบเอ็ด สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบแปด ดูสิบเจ็ดสิบแปด กินด้วยวะ อร่อยไหม
ไม่เป็นไรกินด้วยไป
ไปไปนั่งกับพ่อไป นับเลขภาษาสวยดิ มวย
บอกก่อนนะ
เออ
นับหนึ่งมวย มวย <laughs>
กินข้าวอยู่
คือต้นในพี่น้องเลย แสบปะยัง หมดแล้ว
กินด้วย
แบ่งพ่อด้วย แบ่งกันแบ่งกันแบ่งกัน
แม่กินด้วย
อืม
บัดพอให้กินบักหลายเติบ มันแม่น้อยเดียว
เอาเอาให้แม่หน่อยให้แม่ดิ น้อยน้อย
อืมแต่ว่าถ่วงเราไม่ได้
หมดแล้ว บ่อิ่ม
ฮะ
บ่อิ่ม
เอามากินน้ำเนี่ย แต่บ่
แบบดู ใครก็เรียกเปลี่ยนอยู่
แซ่บบ่
แซ่บ ไปซื้อมามา
จะขอมากินดีกว่า
ฮะ แซ่บแซ่บมื้อนี้ใส่เสื้อใหม่น้ำเด้อพี่น้อง มื้อนี้ใส่
เรือ วี เอฟ ซี อะ
ใส่เสื้อ เอฟ ซี ด้วยเมื่อวาน เฮ้ยวะ ใส่เสื้อใหม่กินให้ดูเลย ดูเด็กๆเรานั่งดู
เห็นน้องเลนแล้วคิดถึงลูกสาวป้า เขาอยู่ไกลก็เหมือนกันอะไรก็เหมือนใกล้หมอ
อืม
หอมกินด้วย
กินข้าวไปหนีจะไปตักข้าวให้
หอมกินด้วยเร็ว ข้าวจี่นะข้าวจี่ซื้อข้าวจี่มานะข้าวหอมมาเร็วมาให้แม่กินหน่อย กินหน่อย แม่ไม่ได้กินเลยพ่อเอากินหมดแล้ว และ มันเคยอิ่มบ่ลูก เอาอีก เอาอีก ค่ะไปเลย ดูเขาหอมแบ่งให้กินนะ มีการฉีกด้วยนะเมฟซี <laughs> โคตรเท่เลย อันนี้ชุด เอฟ ซี ที่ส่งมาให้นู้นตั้งแต่ ตอน ยังไม่ถึงขวบเนาะยังใส่ไม่ได้นะตอนนี้ใส่ได้แล้วเป็นหมูแล้ว <laughs> ไอ้สายตูนหน่อยดิ เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
ที่บนยืดอยู่แล้วสอนไอ้
เอา
นาง
หืม
คนยืดอยู่แล้วสอน
คุณพ่อยังยืนมาให้ลูกหน่อย
อีปานยังยืดไม่ว่ะไอ้ผู้ชายไอ้ผู้
ข้าวจี่ดูข้าวหอมแบ่งข้าวจี่ให้ รอควานอุ้ยนะคะไม่รู้ควานอุ้ยไปไหน เราไปเดินดูข้างหลังนะ ให้ยัง
เขาอิ่ม
เอาเขา
เออ
เอาเขาเอาครับกลับเมมาอย่างเนี่ย
นี่เขาอิ่มเนี่ย
ไอ้
เขาบอกให้เขาห้องกินน้ำเนี้ย
เก็บขนม
มากินน้ำกันนะเนาะ
เก็บขนมขึ้นเลย
ฮะ หนูหิวน้ำ
น้ำน้ำอยู่นู่น
น้ำอยู่หลังบ้านน่ะเนาะ
วิ่ง นี่ได้หมูทอด หมูทอด
ไหน
หมูทอด
ซอยคุณนมไป ซอยคุณนม
วันนี้ไปเที่ยวไหนกัน ไม่รู้นะคะ
พ่อจะไปพาไปเที่ยวเลย
วันนี้เดอะแก๊งวัยรุ่นทีมเราจะมารวมตัวกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ฝากพี่เอฟซีติดตามชมด้วย
สอง สองสองอหนึ่งจอ
อะไรสองอหนึ่งจอ
ที่วัยรุ่นเนาะ
โอ้ยซอยยังได้ห้าเกียร์ต่อไป
เอฟซีตั้งให้สองอหนึ่งจอ
อีนางสตางค์แม่แปดพันห้านะแม่
อ๋อ และ
ตัวลงซีวิซีลงซีอุ้ย
ลงสี
มันเอาเขาแม่ร้ายโผดเป็นถุงปุ๋ย
เป็นหมู
ไม่เอามารวมเล่นเฉยๆกับเอามาถ่ายคลิปน่ารักน่ารักให้ดูนะ
สีแบบ ลงสีส่วนตัวเฮานะแม่
อืม
เขามาส่งฮอนเฮือน พักลายทางเด้อ
อืม โอ้ ลูกสาวกินข้าวพี่น้อง ลูกสาวจิสันกินข้าว เปิดฝนตกสิบ่มาฟ้าสิบ่แรงติพี่น้อง
บัว
เอ๊ะว่าลงมันกี่เลยหาดอกคนเดาไอ้ของงาคือของ
เออเออจะเป็นมักยองเนอะลูกผู้ใดวะ
สั่งโทรสั่งไงแน่
ดุกแมว
เสื้อใหม่ไม่ถอดเลยนะขี้เดียดเด้ขี้เดียดเดี๋ยวก่อนนะขี้เดียดเสื้อ
จ้า
รอบอก
เมนเสื้อกินใหม่
เนี่ยมันต้องได้ซักความเลย
พี เอฟ ซี ท่านใดก็ มีเมตตากรุณานะ เอามาให้ควานอุ้ยอีกนะ
ฮะ
ไปยัง
เพราะเวลาซื้อให้เขาใส่เขาไม่ใส่นะเขาชอบพรองฟรีจาก เอฟ ซี
เอฟ ซี ส่งมาให้ใส่ทั้งวัน
คุณแม่ซื้อเต็มตู้นะ บอไซครับพี่น้อง
ซื้อต้องถือไกลเนาะ
โอ้ยหมดแล้วเอาอีกเอาอีก เอาอีก
เจ้าไปยอมจ่าโดย เดี๋ยวไล่ก็ไปจ่า
โอ้โห
โอ้ ยเก่งยังเลย
โอ้โหครับวันนี้ขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี เข้ามารับชมด้วยนะ
กี่ร้อยเท่าแล้วครับห้าร้อยแล้วเหรอ
โอ้โหห้าร้อยเราจะตัดคลิปนะ <laughs>
เออยังมาอีก
เนี่ย
หยอกหยอกค่ะหยอกหยอกนะ
โอ้ยตีละเลาะนี่เนาะ
เนี่ยจะพา
อุ้ยเบิ่งลูกสาวเขาเนี่ย
เด็กๆไปเหมาไอติมเนี่ย
โอ้ยลูกเอ้ยกินข้าวน้ำมือกับกินคือๆเนี่ยมันหกไปแล้วลูก
เขาไม่ได้ทำอย่างนั้นลูกเขาทำอย่างนี้นี่นี่ นี่แบบนี้
เบิร์เก็บเขาเนี่ยลูก้ไปให้ตก
โอ ยพอ ทำแบบนี้เอาหยิบเอา
ตะเลินห้าร้อยเด้อนะ
เออแล้วก็จับ
กินข้าวต้องจ้างลูกจ้างไหมลูกนะต้องจ้างหาจ้าง
คำละห้าร้อย คำละห้าร้อยเหมือนเอฟ
ต้องจ้างข้าวหอมกินข้าวนะคะ
ซีจ้างผมไปเล่นน้ำนะ
ข้าวหอมต้องจ้างนะคะสไลเดอร์หนึ่งชั่วโมง
อืมอืม
เด้งดึงหนึ่งชั่วโมง
ครุละ
เวลากินข้าวต้องอ้างไปตลาดนะคะเล่นสไลเดอร์นะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะไปหาซื้อสไลเดอร์เด้งดึงแถวแถวไหนวะพยัคฆ์มีไหมสุรินทร์มีไหม
ยังไม่แน่ใจยังไปไหนไม่ได้ไม่กล้าไปไหนหรอก
ใช่ใช่ครับ
อยู่บ้านก่อนนะครับ
เราต้องสั่งเอา สั่งตามร้านนะคะ ใส่แล้วค่ะถอดคืนมันคันคายค่ะ
ไม่คันคาย
ใส่เสื้อแขนยาวแล้วนะข้าวหอมแต่น้องข้าวหอมเขาชอบคันคายเออจะแม่ดูดนิ้วดูดนิ้วดิดูดนิ้วเออ
เออ
โอ้โหจะเป็นเสียบ
ต้องแอร์ครับนิ่มๆมาจัง
แซ่บอร่อย บูด บูด
ให้แต่เขามาสิไปเรียนรัดใส่หนาเลย
อ่ะ
เอฟ ซี บอกว่ารีบๆหน่อยนะอย่าอย่าทิ้งให้นานเดี๋ยว อ้วนดาวจะเอาไปคล้องคอก่อนนะ นาโนอ่ะ
เขามาถึงยัง
ยัง
แล้วเอาลังไอ้ใบลังหมอ
ยังมาถึงเดี๋ยวมาถึงไปเลย
นี่ห้ามคอหับ
ฮะ
ลังคอหับ
บอก
เออเอาอยู่แจกหมู หมูให้หมูอันนี้
มาถึงไปคล้องคอให้เลย
เขายังไม่มา
ก็นั่นแหละ
เขาจะมากี่โมงตอนเย็นบ่
มูดาวบ่เฮ้ยสูบักหน่อยเข้าไปเลย พี่ดอยดาว
วันนี้เราจะไปเอาลูกสะใภ้นะวันนี้ของคอลูกสะใภ้เย้บอกคือ กินของแกบรอดได้อีหล่ะ
อืม ตัวบักไงแม่
นักเลงด้วยนะ
อืม ผมว่าคำคูณนี่เจอกลัวขาสั่นเลยแหละ
อยากกินเขาไหม
สู่เหี้ยเข้าไปหรอวะหาเรื่องจี้ป่ะ อืม ต้องกำกับปั่นใส่เลย
ออกเดินทางมาตอนสิบโมงโอ้สิบเอ็ดโมงค่ะน้องแหลนน่าจะกำลังจะเตรียมตัวเดินออกมา
ไปดักน้ำทางบ่บ่เหรอ
ฮะ
ไปดักน้ำทางเลย
ก่อนเขาเข้าสิไปดักเมนผู้อื่นเขาดักเป็นร้อย คลิปเลยตี และคือบอกให้ใครกินเขานี่
เออว่ะ นี่
กินน้ำนี่แหละ
นี่เอาผมไปกินน้ำก่อน
แหละ
ให้ป้อนน้ำหมดเยอะ อ่ะ กินน้ำก่อน
ดูก็ให้บอกให้ใครกินเขาดิ
โอ้หมดแล้วเขาว่ะ บ่เบิดนั่นไรเบิ่งนะ
บุยมันกินหมูหลายเด้ ดูนะคะ เขาอุ้ยคุยจนหมดแล้วคุยจนหมดแล้วอร่อยมาก เดี๋ยวเรารอพ่ออุ้ยไปกินน้ำก่อนนะ โอ้ปลาร้าสับผัด
ช้างเขาดาวไม่โตจริงๆแล้ว
หมดแล้วร้านมาลังเอามาหมดแล้ว อร่อยไหน เดี๋ยวรอควันอุ้ยนอนนะ ควันอุ้ยมาแล้วนะควันอุ้ยมาแล้วเห็นไหมเพิ่งกินหอน ไปนั่งพุ่นไปนั่งพุ่นจ้ะ
ผมไปกินน้ำมา อันนี้เดี๋ยวจะถือกล้องให้
โบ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 เอา ไม่อยากเอากล้องมาเนี่ย
<laughs>
โบ จะปกป้องหน้าสิ
โอ้โหย
ห้ามกินหมูเยอะเมนูจะคายทิ้ง
ครูสิงห์ ครูสิงห์บอกว่าจะเอาโอ้
เนี่ย
ตาเลื่อนบอกว่าสิเอารถไปไปฮับ
เอาไปรู้ครับ
แต่ว่าครูสิงห์บอกว่าไม่ต้องมา เดี๋ยวสิอันนั้นเองเดี๋ยวสิย่างเอา
ยัง มีคนไป
เออในข้างทาง เออกินคำใหญ่เถอะ อือ ไปดักกลางทางเลยครับผมว่าผมว่าจะไปนะครับ ว่าจะไปดักกลางทาง
อืม
อะไรเอ่ย กำลังเดินทางแล้วน้องนาโนกำลังเดินทาง
ดูไหมคะ เพิ่งเก้าโมงนะ
อืม
โอ้เพชร
แซ่บบ่
เพชร
เออไม่ไม่เดี๋ยวดูกล้องหน้า
อืม
เจียวบองเจียวบองพี่น้อง
เผ็ดมากเลย
สาวซุ้มนี้คนจองเยอะพะนะ โอ้โหแล้วครับไพรอไพได้ครับไพรอไพได้ผมโอ้โหเนี่ย
ก็แต่
อร่อยไหม อร่อยบูท <laughs> อร่อยบูท
อืมพริกน้องเขาก็หอมเนี่ยนะอืม
เรากินกันอย่างนี้เองนะครับนี่ เฮ้ยกินง่ายๆครับผม ลูกทุ่งบ้านนา โอเคนะครับผมนะ สำหรับไลน์นี้เออ
ไปแล้วเหรอ
สำหรับไลน์นี้นะครับผมต้องขอตัวก่อน จุ๊บๆด้วย จุ๊บฝากกดไลค์กดไลค์ กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่ง เออ bye bye จุ๊บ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 
จุ๊บจุ๊บยังไงจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บยังไง
อาสายตูดก่อนสายตูด
เฮ็ดเฮ็ดนี่ล่าสัตว์ไม่เห็นไม่เห็นถอย
เมาคีล่าสัตว์อาหารตูดทำตัวให้ดูช้างหน่อยแล้วเนี้ยเออ
เออดูช้างชายตุ๊ด
หนึ่งสองสามเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
เมากีน่าสัน